เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะพวกผมชีสมานะครับ ตอนนี้คุณอยู่กัน <laughs> อยู่กันในรายการ ROV First Take นะครับ by ชิกิสมานะครับ ตอนนี้เป็นน่าจะเป็น อี พี สามปะสามนะครับผม <laughs> แต่ว่า ยังไงดี เอาก็คลิปก็อาจจะลงช้าหน่อยนะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทยอยลงเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนสี่สิบนะครับ ผมอะ ทำงานแล้วก็มาช้านะครับ เดี๋ยว อันนี้ ต่อจากเกมของเมื่อวานนะครับ วันแรกที่อัดคลิปก็เป็นซิปนะครับ วันที่สองเป็นอ้อยนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามนะ คลิปคลิปวันที่สามนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับผมวันนี้ก็กด solo solo rank เหมือนเดิมนะครับโอ้ยตื่นเต้นแล้วก็เหนื่อย <laughs> นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้อยู่ Commander สามนะครับผม โอเค เดี๋ยวจับคู่เลยแล้วกันนะครับผม
Choose your lane.
โอเค เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะได้เล่นตำแหน่งอะไร เมื่อวาน วันแรกเล่น roam วันสองเล่น เล่นเล่น <laughs> เล่น offlane แบบแบบที่ว่าไม่ใช่ตัว offlane จริง
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ๆ อ่า เดี๋ยวเราดูวันนี้นะครับ ผมได้แบนใช่ปะ เอ่อแบนอะไรดีอ่ะ ผมแบนเอลสูทิ้งได้ปะ ผมไม่ว่าจะเล่นคณิตซะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปเป่าพัดลมแป๊บหนึ่งนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเค ผมมาแล้ว โอ้โห แก๊ก เอ็กซ์คิว นะครับ ของตึงเลยนี่ว่า
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
นะครับผมฝั่งข้ามเลือกเป็นไฮยาเตะแล้วก็ แล้วก็กาลีนะครับผมไม่มีตัวขัดแก๊กนะครับ ตอนนี้ เมียผมจะขอมาเปล่าเนี่ย อืม ผมเล่นเป็นซูเปอร์แมนแล้วกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมไม่รู้จะเลือกอะไรอ่ะ เมียผมไม่ยอมขอมาหมั่นไส้มาก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอเค วันนี้วันนี้จะเล่นเป็นซูเปอร์แมน offlane นะครับผม อ๋อ Superman offlane ส่วนใหญ่เป็นซุป roam เหรอ ซุป off ใช้โฮลี่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แต่ว่า ความไว ผมผมจะใช้พลังแสงผีเสื้อแล้วกัน แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวค่อยสลับเซต ใช้เซต roam นี่แหละ ผมเล่นลำบากเลยนะ
เหลืออีกสิบวินาที
ผม ผม แบบประมาณว่าผมเล่นซุปไม่ค่อยเก่งนะ แล้ว mage ผมเป็นมาเกงก้าอย่างชอบเลย ถ้าเขาถ้าเขาเอาตัว mage ตัวต่อซีซีเล่นคู่แก๊กจะเล่นง่ายมากเลย ครับตัวอะไรก็ได้ที่มีซีซีนะ เกมนี้มาดูกันนะครับผม เออ ผมมาช้าจริงๆวันนี้ คือแบบว่า เมื่อกี้ก็มีงานใช่ไหม แล้วก็เพิ่งเสร็จงานมา แล้วก็รีบมา มาทำคลิปก่อนเลย ทำคลิปเสร็จจะได้นอนนะ แล้วคลิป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 แรกๆก็ยังดองไว้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเราก็จะทยอยลงนะ
ยินดีต้อนรับสู่
แบบ
อาร์ โอวี
แบบทั้งทำงานทั้งทำคลิปแบบไม่ทันอ่ะ มัน <laughs> มันไม่ทันอยากได้คนช่วยทำมากเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้นะครับ
I fight for truth and justice.
โอเค แจ็คเดินคู่ <laughs> คู่เทลเลยวะ แล้วผมเจอเอเลนด้วยนะ เราเราเราไม่เน้นสู้ในเลนอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราสู้เอเลนไม่ได้นะ
I will protect the innocent.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ๋อตายเองแล้วเนี่ย First blood
Huh. I guess that's a win.
<laughs> ได้ first blood เฉยเลย แบบงงๆ เมื่อกี้เขาไม่เดินออกไปแบบเขาเดินเข้ามาในป้อมเลย เหมือนป่าเขาจะจบบนนะ อยากตี ไอ้นั่นก็ไอ้นั่นเหมือนกันนะแบบว่ามังกรเล็ก อะ
Do what's right.
แบบมันตีช้าไง เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
An enemy has been defeated.
ลิงขึ้นบนแล้ว นะเหมือนเอเลนหายไปตีมังกรเล็กมั้ง
No one is above the law.
ผมรอนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. You have been defeated.
โอ้ยเดินไม่ออกอ่ะติดแดง โอ้ยติดแดง
Rise and shine.
เมื่อกี้ผมน่าวนในป้อมนะผมว่าถ้าวนในป้อมอาจจะได้ลิงก็ได้
โจมตี
แต่เอเลนเขาเหมือนเล่นไม่เป็นนะ
Deeds make the man.
ถอย
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของ
เดี๋ยว
เราถูกโจมตี
Ally has been defeated.
เครื่องมันกระตุกว่ะ
Enemy double kill.
โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหมือนเอเลนเขาเล่นไม่เป็นอ่ะผมแบบ อืมไม่รู้ยังไงดี อยากจะลงไปเติมล่างแล้วน่ากินมากเลย
I will protect the innocent.
แต่ผมไม่มีอันติแล้วดิ ถ้ามีอันติเมื่อกี้ลงไปล่างได้นะ เจอเอเลน
I fight for truth and justice. Heating up.
ได้แล้ว ไม่จะฆ่า เอาอีกแล้ว
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออ
No more holding back.
โอเค นี่เราเอ้ย
An enemy has been defeated.
เอ้ยลิงมันจะเอา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลิงมันจะ เอา
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ลิงมันจะเอาเอาไงดีอะ
No one is above the law.
จะเอาโอเดนก่อนหรือว่าจะเอา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ซิล
Your tower has been destroyed.
ซิลไม่ใส่หน่อยวะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมไม่มีอันติอะดิ เสียสองบอมเลยตัดสินใจไม่เด็ดขาด
Your tower has been destroyed.
เพื่อรอ เอฟเค โอ
Ultimate.
เออเออเออ โอ้ย อืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมว่าไม่รู้ดิ โอเดนหรอ
An enemy has been defeated.
ได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มกับ damage
Do what's right.
แต่ตอนนี้มากิงก้าออกนะครับ เล่นยาก ว่ะ
Your tower has been destroyed.
นี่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 มามา
รวมตัว
I fight for truth and justice.
Onslaught.
โอ้ เดี๋ยวผมลองกลับไปแก๊กแก๊กเพื่อนเราไม่อยู่หายสองเลยเหรอ
An ally has been defeated. Dominating.
ฉีดโคตรแรงอ่ะ
They never learn.
ยังไงดี แต่ว่าผมแบกยากนะเกมนี้เอาจริงๆ
Huh.
อยากได้เกาะสะท้อนกว่าเอ้ยเกาะสะท้อนก่อนนะไม่ใช่กว่าวะ
Your tower has been destroyed.
กาลี กาลีได้ปะ
Shake it off.
โอเค
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมจะ ผมจะ ไปรีเลือดก่อนแล้วกัน
I will protect the innocent.
ระหว่างว่าเทลกับแก๊กจะแบบโชว์ความปาฏิหาริย์นะ ไหวไหมไม่รู้ สู้ๆทุกคน แบบมันก็ยังสูสีอยู่มั้งเอ้ยแก๊ก ดูด
Deeds make the man.
สวย
An enemy has been defeated.
เชี่ย ผมพลิกทำไมวะผมงงตัวเองนี่
Do what's right. I fight for truth and justice.
กลับบ้านเลยแล้วกัน ตรงกลางระวังนะครับถอยเพื่อน
ถอย
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออก ไปแล้ว
No one is above the law.
เราฝั่งเราแบบ รวยอยู่ กาลี กับไฮยาอยู่ด้วยกัน
Deeds make the man.
เอเลน เอเลนน่าจะตายนะ เอเลนแบบตัว
An enemy has been defeated.
แจกแต้มเลยอะ แปดตัวแล้วอะลิงอยู่เหมือนจะอยู่บนนะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
บนจริงด้วยเขาน่าจะรอดักฆ่าผมอะ
I will protect the innocent.
เดี๋ยวซิลเข้าไปบนผม ผมน่าจะลงมาช่วยล่างนะ ยังไงดี ไหวไหมวะ
Never give up.
An enemy has been defeated.
โอเค สวย
I fight for truth and justice.
ดีดาร์กไหมหรือยังไงเพื่อน มานี่มานี่
รวมตัว
Onto the sky.
Ultimate.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Shake it off.
Double kill. Legendary.
Could have settled this with
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย โอเคไหวปะไหวแหละ
Ultimate.
เทลเราแยกเล่นอะต้องไปดูเทลด้วยอะแต่แกเขาอยากได้ดาร์กอันนี้ต้องให้ซิล กลัววูคองจะไปตบเทลอะดิ นั่นไง
Do what's right.
Executed.
เฮ้ย เทลได้
Bloodbath.
สวย ไม่ไหววะ แกเราตีไม่ได้
โจมตี Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
มันต้องช่วยมัน
Never give up.
โอเค
No more holding back.
Dominating.
แต่แกเราสู้ไอ้นั้นไม่ได้นะ
Shake it off.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
I fight for truth and justice.
Legendary! An enemy has been defeated.
อืม อันนี้ออกอะไรดีอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
โอเค เขาเหมือนจะจบได้นะเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Legendary!
โอเค โอเค ชนะได้
Your team has destroyed a
สวยครับ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอ้ย มาเองก้าผมแม่งยืนนิ่งเลย ยืนสงบนิ่ง ยิ่งกว่าอะไร แล้วง่วงนอนก็ไม่บอกเพื่อนทำไม ทำไมง่วงนอนแล้วไม่ไปนอน ฝืนมาเล่นทำไม โอเค หรือว่าเทลเราสุดนะ แบบว่า solo queue ลิงอะ ช็อตเลนล่างเมื่อกี้อะ ซิลก็ช่วยผมดีอยู่ โอเคขอผม อันนี้ก็ ก็ประมาณนี้เนาะ damage เทลก็ก็ถือว่าเทลทำ damage ได้เยอะนะ ได้ฟรี เพราะว่าเอเลนเราเล่น เอ้ยเอเลนเขาเล่นไม่ไม่ไม่เป็นนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่ออกแต่ก็ก็เหมือนออกแหละ จริงๆ <laughs> ไม่ออกก็เหมือนออกไหมก็ไม่รู้นะ อืม แต่ว่า คนทำผิดต้องโดนบทลงโทษ มา มาอิงก้า ไปนอน ไปนอน โอเคเก้าคะแนนนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับ วันนี้ก็ ขอบคุณ <laughs> ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมจนจบจนจบอ่ะ จนจบนะครับผมไงก็ฝากกันกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับผมก็รอดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมก็จะขอตัวไปพักผ่อนละบ๊ายบายนะครับไว้ไว้เจอกันใหม่นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ